กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ผมจะมา React Skibidi Toilet จักรวาล คุณ DOM_Studio นะครับจากที่ผม React ไปประมาณ 19 EP แล้วเนี่ย ผมจะมา React ต่อไปถึง EP ล่าสุดนั่นก็คือ EP 29 เอา part 2นะครับโอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปกันเลยไป EP 20 ยาวมากเลย EP นี้ 6 นาทีนะท่านผู้ชม โคตรยาวอะ่ะ EP นี้ก็จะเป็น 20 นะ แค่ 20 นะ เขาพยักหน้ากันทำไรอะ่ะ โอ้โหหยุดเวลาว่ะ ถ่วงเวลาให้ไททันสปีกเกอร์แมนทำอะไรอ่ะ ชี้นาฬิกามีเวลาเท่านี้นะ โอเค จะเอาระเบิดออกเหรอ เอา อุ้ยโอ้โหล้มไปนอนเลย ไททันสปีกเกอร์แมนผม แต่ผมชอบไททันอะตัวไหนมากที่สุดเดี๋ยว ของฝั่งดอมก็คือไททันคาเมล่า นะครับ ผมว่ามันเท่สุดแล้ว โหหน้ามัน โอ้โห ไททันสปีกเกอร์แมนเราถึงเอามือมาวางเลยนะอุ้ยเจ็บ สงสัยน่าจะบาดเจ็บหนักโอ้โห เพิ่งไปต่อสู้กับศึก ไอ้นั่นมาปะ จำไม่ได้แล้วนะ โอ้ยหนอ ไอ้หูหน้ามัน โอ้ยหน้า เฮ้ย เอ้า โอ้ ไททันสปีกเกอร์แมนเราโอ้โห อุ๊ เอ้าเร็วขึ้นอีก โอ้ฮะ ฮะ โอ้ ลาดคอสแมนจะเป็นยังไงเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โหย เยโด อุ้ย นี่มันเสียงไททัน ดิวแมนนี่หว่า เรามาดูร่างอัปเกรดของไททันดิวแมนกันนะ โอ้โหท่านผู้ชม โหแผ่นดินสะเทือนเลยอะ สีแดงๆโอ้โหตัวใหญ่กว่าไททันสปิเกอร์แมนอีกเหรอ โอ้โหเย็ดดีเย็ดดู วัดเดอตัวใหญ่จัด เฮ้ยไปสู้กับมัน ไม่เป็นไรเลยอะ โอ้ my god โอ้โห โอ้ยโซ่ปักการหัวเลย โซ่หนักซะด้วย อู้ มันอะไรจะขนาดนั้นโหดเกินไปเปล่าลูกพี่ นี่อะไรกันอะ กดเยี่ยมให้เลยนะสปิเกอร์แมนอ่ะฮะ โหเลี้ยงเป็นลูกเลยไททันสปิเกอร์แมนถึงไม่พอใจเลยวิรีบไปเลย <laughs> วิอะไรอ่ะ โอ้ฐานนี่มันด็อกเตอร์นี่หว่า ว้ามาได้ทัน
หล่อนทำไมเสื้อเธอมันขาดแขน
อุ้ย เหมือนบอกไปว่า แผนการสำเร็จไหมก็ดูสิ เดี๋ยวผมจะพากให้ดูนะ อันนี้เป็นฐานทัพที่หนึ่งนะคะ ผมรู้มานะ เห็นเขาบอกกัน เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โหหนวกปลาหมึก ขึ้นลิฟต์ไปไหนอะ ลงลิฟต์ไป อุ้ย ลงลิฟต์ไปไหนมันอะ วัดดู
You won't get tired of losing
อย่าเถียง ผม พากบาง
But you could at least try to
คำได้ก็นะ
Instead of counting
ผมเคย ผมแปลพอออกอยู่
Keep their titans busy with your horror toilets or whatever
แผนการล้มเหลวอีกแล้วนะ ไอ้จีไอ้ด็อกเตอร์
Will
เอ้า ส่วนคำที่เจม่วงพูดผมแปลไม่ออกว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอไปแปลสัก แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคผมขอแปลแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคคือผมหาคำแปลไม่ออกว่ะท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ผมก็ แป๊บ ขอลากราบลาเพียงเท่านี้ผมขอโทษนะที่แปลไม่ออกคือผมแปลไม่ออกจริงๆอ่ะขอโทษด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ